Check Up สุขภาพสิทธิ์พอดแคสต์ไขข้อข้องใจเกี่ยวกับสิทธิการรักษาพยาบาลของคนพิการเพื่อให้เข้าถึงอย่างแท้จริง สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Check Up สุขภาพสิทธิ์ค่ะ กับดิฉันปนัดดาประสิทธิเมกุล
ค่ะ และดิฉัน ดรสุชยาเทียนแสงทองค่ะ
ค่ะ กับแขกรับเชิญสองท่านนะคะ วันนี้เป็นคนพิการทางการได้ยินค่ะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อสิตานันนะคะ ใบเตยค่ะ ตอนนี้อายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ ค่ะ ตอนนี้ทำงานบริษัทค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่แปรสภาพค่ะ ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายสแตมครับ ชื่อว่าแตมนะครับ ตอนนี้ผมทำงานอยู่ อ่า ตำแหน่งธุรการนะครับ
วันนี้แขกทั้งสองท่านก็เรียกได้ว่าเป็นผู้ที่ทำงานเนอะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีสิทธิ์ที่แตกต่างกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ทำงาน ค่ะใช่
จากที่ผ่านมาที่เราได้สอบถามไปเนื้อทั้งคนพิการทางด้านสายตาและคนพิการทางด้านหูก็มีแต่ละคนก็มีสิทธิ์ที่แตกต่างกันอืม
ค่ะ หลากหลายอืมค่ะ
วันนี้ทั้งสองคน
ซึ่งทั้งสองท่านทำงานประจำ
ใช่
นะคะ อืม ใช้สิทธิ์อะไรกันอยู่คะในการรักษาพยาบาล ให้แชร์แลกเปลี่ยนให้พวกเราฟังนิดนึง
ครับ สำหรับผมนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้ทำงานที่บริษัทครับ ตอนที่เริ่มสมัครทำงานเนี่ย ผมได้เลือกสิทธิประกันสังคมครับ ก็คือใช้สิทธิประกันสังคมมาค่อนข้างนานแล้วครับ ก็คือยังใช้สิทธิ์เดิมอยู่ครับตอนนี้ ก็คือมันมีบริการหลาย ๆ อย่างเลยครับ ผมใช้ทำฟันครับ เก้าร้อย บาท ก็อยากจะให้ อยากจะ อยากจะให้จำนวนเงินเนี่ยเพิ่มมากขึ้นครับ เป็นสักประมาณ สองพัน บาทครับ
อืม
อืมอันนี้คือประกันสังคม
สังคมอย่างเดียวเลย
ค่ะ สำหรับใบเตยนะคะ ก็คือใช้สิทธิประกันสังคมมาค่อนข้างนานแล้วเหมือนกันค่ะ ส่วนเรื่องของการทำฟันเนี่ยยังไม่เคยเลยค่ะ
ทั้งสองคนเนี่ยจะเห็นได้ว่าก็คือเป็นผู้ที่ประกันตน
ค่ะ
เนอะตามตามสิทธิที่เพราะว่าทุกคนทั้งสองคนเนี่ยก็คือทำงานประจำโดยปกติก็จะ
ทำงานประจำ ประกันตนก็คือมาตราสามสามเลย่เนาะ
ใช อัตโนมัติโดยโดยที่แบบว่าทางผู้ประกอบการก็จะเป็นคนที่จะทำประกันสังคมให้กับเราแต่ทีนี้ทั้งสองท่านทราบไหมอะว่ามันมีสิทธิคนพิการนอกเหนือจากสิทธิที่เราเป็นผู้ประกันตนแล้ว
ผมที่ผมผมก็เห็นอยู่นะครับว่ามีสิทธิ์นะครับ เรื่องของวีลแชร์ แล้วก็เรื่องของขาขาไม้ไม้ค้ำยัน แล้วก็เครื่องช่วยฟังครับที่ผมที่ผมทราบข่าวมาครับ
ใบเตยล่ะคะทราบไหมคะ
ส่วนหนูนะคะเรื่องของสิทธิประกันสังคมค่ะ ก็เวลาไปโรงพยาบาลการสื่อสารค่อนข้างลำบากค่ะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยใช้ใช้ ดี ที ไอ เอส ค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็คืออย่างมันมีปัญหาอยู่อะค่ะ อยากจะแก้ไขตรงนี้อยู่ค่ะ ในเรื่องของการสื่อสารค่ะ
เออเนอะอันเนี้ยคือพอเข้าไปยังสถานพยาบาล
สถานพยาบาลใช่ จะเจอปัญหาอุปสรรคเรื่องการสื่อสารนะคะทีนี้ขออนุญาตเท้าย้อนกลับไปนิดนึงก่อนที่จะมาทำงานประจำเนี่ยค่ะ
อ่า
ใช้สิทธิประกันสังคมเนี่ย ทั้งสองท่านใช้สิทธิ์อะไรกันมาก่อนหน้านี้อะคะ
ครับ ก่อนหน้านี้ตอนผมเด็กๆนะครับ ผมใช้สิทธิ์บัตรทองครับ จนกระทั่งผมเริ่มทำงานครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นประกันสังคมครับ ส่วนหนูยังไม่เคยเลยค่ะ บัตรทองหนูก็ไม่รู้จักค่ะ ไม่รู้เรื่องเลยค่ะตอนนั้น
เคยเข้าโรงพยาบาลไหมคะใบเตยก่อนที่จะทำงาน
ก่อนที่จะทำงานอืม
เออ
เคยเข้าค่ะ ก็ใช้สิทธิ์ประกันค่ะ
หมายถึงประกันสุขภาพ ประกันอุบัติเหตุของตัวเองอะเหรอคะ
อ๋อ เป็นประกันสุขภาพของตัวเองค่ะ
อ๋อ อันนี้ อันนี้คืออุปสรรคอันนึงเนาะพี่อุ๋ยนะคะ ที่เราพบเจอตั้งแต่ที่ผ่านมาเหมือนกันเวลาประเด็นที่เราพูดคุยก็จะพบเจอว่ากลุ่มคนพิการทางการได้ยินเนี่ยจะเข้าถึงเรื่องของสิทธิสวัสดิการเรื่องของสุขภาพเนี่ยอย่างเงี้ยน้อยมาก หรือแม้กระทั่งการสับสนในข้อมูลว่า
ใช่
เอ๊ะบัตรทองสามสิบบาท
ตกลงคือ
บัตรทองคนพิการอันเดียวกันไหมอ่าแล้วมาเจอประกันสังคมอีกอืมแล้วเราจะทำยังไงกันได้บ้าง เพื่อให้ได้รับประโยชน์เหมือนอย่างที่เมื่อสักครู่สแตมก็พูดว่าเรื่องของการทำฟันนะคะเออเพราะมันจะมีความต่างอยู่เนาะอืมแล้วใบเตยล่ะคะพอทราบประเด็นเรื่องว่าเอ๊ะสิทธิ์ของทเจ็ดสิบสี่
ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ค่ะ ได้ยินแค่เล็กน้อยอะค่ะ เพราะว่าไม่ทราบข่าวเหมือนกันนะคะ
อืมดีเลยนะคะ จริงๆเป็นเรื่องที่ดีนะที่ได้มาแชร์กันในวันนี้เนาะเพราะเราก็อยากจะบอกเป็นสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมแล้วกันที่ทำให้วันนี้นอกจากทั้งสองท่านได้รับทราบแล้วเนี่ยผู้ที่รับชมเนี่ยก็จะได้ทราบสิทธิประโยชน์เหล่านี้เพิ่มเติมมากขึ้นด้วยก็คือว่าถ้าหากว่าคนพิการที่ทำงานประจำเราสามารถไปขอรับสิทธิบัตรทองของคนพิการทเจ็ดสิบสี่มันก็จะมีสิทธิประโยชน์เพิ่มมากขึ้นอย่างเช่นเมื่อสักครู่ที่แตมพูดถึงอะค่ะพี่อุ๋ยที่บอกว่าทำฟันอันนี้ชัดเจนอย่างพวกเราทำฟันประกันสังคมก็เก้าร้อยเหมือนกันอ่าค่ะแต่ถ้าเป็นบัตรทอง
ใช่ อืม ทำฟันใช่ไหมอื ม ใช่ แต่สมมุติว่าเป็น บัตรทองไปเปลี่ยนให้มันเป็นบัตรทองทเจ็ดสิบสี่แต่เรายังต้องจ่ายเงินประกันสังคมอยู่เหมือนปกตินะเพียงแต่ว่าเราก็แค่เปลี่ยนในเรื่องของสิทธิ์เพิ่มเติมตรงเนี้ยเราก็จะได้ในเรื่องของการทำฟันที่เพิ่มเติมนั่นก็คือ
ใช่ ใช่
กี่ครั้งสามครั้งต่อปีใช่ไหมคะ
ค่ะแต่จริงๆได้ได้มากกว่านั้นค่ะ แค่แค่ว่าสามครั้งเนี่ยใน
ตาม
เอ่อตามที่คลินิกใช่
คลินิก คลินิกเอกชนแต่ถ้าสมมุติว่าเราจำเป็นที่จะต้องทำฟันมากกว่าสามครั้งต่อปีเราก็กลับ
ใช่ค่ะ ต้องไปโรงพยาบาลรัฐ
อ่าไปที่ต้นสังกัดเรา
ใช่ค่ะ นอกเหนือจากนี้อะค่ะ อย่างถ้าประกันสังคมเนี้ย เราจะไปรักษาก็คือต้องโรงพยาบาลที่ระบุใน
ใบ
ประกันสังคมเท่านั้นเนาะเราเลือกอะไรอ่าเท่านั้น
ประกันสกลอ่าอ่าอ่าใช่
ทีนี้เรื่องของสิทธิประโยชน์ที่มันจะเพิ่มเติมเข้ามาสำหรับบัตรทอง ทเจ็ดสิบสี่ ก็คือเรื่องของการรับการรักษาทุกโรงพยาบาลฟรี โดยไม่ต้องมีใบส่งตัวนะคะ อันนี้ก็เป็นประโยชน์อันนึงเนาะที่ที่ให้สองท่านได้รับข้อมูลเพิ่มเติม กับอีกอันนึงเมื่อสักครู่ก็มีคุยคุยอยู่เรื่องของกายอุปกรณ์
อ่า
นะคะ สามารถรับได้กายอุปกรณ์ใช่
เครื่องหู อ่า
อันเนี้ยใช่ค่ะ
เออเคยเคยขอมะ
เคยเคยไหมคะ
ผมไม่เคยเลยครับ
อ่า
อืม
ปกติเนี่ยทางโรงเรียนครับเป็นคนจัดการเรื่องเครื่องช่วยฟังเนี่ยเขาจะเอามาให้ตั้งแต่เด็กๆเลยครับ
อ่า
อ๋อ แล้วตอนสมัยเรียนตอนเด็กๆเคยได้สิทธิ์ได้ใช้เครื่องช่วยฟังไหมคะ
ได้ใช้ครับพอตอนนี้โตแล้วก็คือไม่มีแล้วครับ
อ๋อ แล้วใบเตยล่ะ
ส่วนหนูเนี่ยเคยค่ะส่วนเครื่องช่วยฟังของหนูเนี่ยมันเสียแล้วค่ะแล้วตอนนี้เราก็โตแล้วด้วยก็เลยไม่ได้ใช้เครื่องช่วยฟังแล้วค่ะ
ไม่เออโตทำไมโตแล้วถึงใช้ไม่ได้อ่ะ
อ่าเนี่ยอืม
อ๋อพอดีเครื่องช่วยฟังมันเสียค่ะ
เสีย
อ่า
เนี่ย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 อันเนี้ยอันเนี้ยจำเป็นมากเลยเนาะค่ะ
ใช่ แล้วของแตมล่ะคะ
ตอนผมเด็กๆอะครับผมรู้สึกว่าการใส่เครื่องช่วยฟังเนี่ยมันค่อนข้างเจ็บครับและเสียงมันค่อน
อืม
อืม
ข้างดังแล้วมันทำให้เวียนหัวครับผมก็เลยเอาไปเก็บไว้ครับตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นคนหูหนวกแบบเงียบสนิทเลยผมรู้สึกสบายใจกว่าครับ
อืม อ๋ออันนี้ก็คือจากความไม่สะดวกเนอะในการใส่เครื่องช่วยฟังแต่น้องใบเตยนี่ก็คือเสียแล้วทำไมถึงไม่เอาไปซ่อมล่ะทำไมไม่เปลี่ยนหรือเอาไปขอเพิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
อยากอยากเปลี่ยนอยู่ค่ะแต่เงินค่อนไม่พอค่ะก็เลยคิดว่าเดี๋ยวรอให้สักโตก่อนค่ะก็จะกลับมาใช้เครื่องช่วยฟังค่ะ
อืม
อืม
อันนี้เป็นเป็นประโยชน์มากเลยเนาะถ้าหากว่าจริงๆแล้วในประกันสังคมอะค่ะก็สามารถที่จะขอได้นะ
ใช่
โดยที่แพทย์จะต้องเป็นการตรวจวินิจฉัยประเมินและก็แพทย์จะต้องดูอะค่ะว่าจะสั่งให้ใช้ข้อต่างนิดเดียวของประกันสังคมกับสิทธิ์บัตรทองทเจ็ดสิบสี่ก็คือประกันสังคมต้องสำรองจ่ายก่อน
อ๋อ
ต้องสำรองจ่ายก่อนแล้วก็เอาบิลเหมือนเราทำฟันนะคะทำฟันของประกันสังคมเราก็ต้องสำรองจ่ายเนาะแล้วเอาบิลไปเบิกอ่ะแต่ถ้าหากว่าเราไปทำสิทธิ์เป็นทเจ็ดสิบสี่ปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยใช่ค่ะ
อ่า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  อ่า อ่า ไม่ต้องเลย โรงพยาบาลก็คือจะจัดการให้
จัดการให้หมดเลยใช่ตามสิทธิ์เนาะโดยแพทย์จะเป็นคนประเมินว่าต้องใส่
อ่า
กี่ข้างจริงๆแล้วตามระเบียบเนี่ยเขาจะมีกำหนดหลักเกณฑ์ไว้อยู่นะคะเรื่องของ
อืม
แม้กระทั่งเกณฑ์ค่าใช้จ่ายงบประมาณด้วยว่าเอ่อต้องใช้ยี่ห้อไหนแบบไหนงบประมาณราคาเท่าไหร่อืม
อ๋อ แต่ก็อยู่ที่คุณหมอ
อยู่ที่คุณหมอจะวินิจฉัยใช่
ที่จะประเมิน
อันนี้คือสิ่งที่สำคัญตอนนี้เนอะที่อยากจะบอกว่า
ใช่ใช่
ถ้าหากว่ากายอุปกรณ์จำเป็นเราไม่ต้องเสียเงินซื้อนะคะ
อ่าใช
มันเป็นสิทธิสวัสดิการของเราเนาะตามบัตรทองทเจ็ดสิบสี่
่ ใช่ เนี่ยเนี่ยใบเตยคะ อย่างนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าทราบอย่างนี้แล้วเนี่ย อยากไปขอไหม อยากได้ไอ้เครื่องช่วยฟังมาไหม
อยากได้ค่ะ
เออ
แต่หนูอะยังไม่แน่ใจเรื่องของประกันสังคมว่าจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมไหมค่ะ
อื
อืม นี่ไงที่เมื่อกี้แอมบอกว่า
ม ใช
ประกันสังคมอาจจะต้องเช็คก่อนเนอะว่า
่
เอ่อ เราจะต้องจ่ายเงินไปก่อน
ใช่ใช่
แล้วพอหลังจากนั้นก็ค่อยไปเบิก แต่มันก็จะมี
ค่ะ
เอ่อ จำนวนจำกัดใช่ไหมคะอยู่ในที่ว่า
ใช่ค่ะ
เลนจ์ราคาเท่าไหร่สำหรับ
อ่า
บุคคลคนนี้ เพราะฉะนั้นก็คือคุณหมอต้องประเมินอีกทีนึงว่าใส่เครื่องช่วยฟังตัวไหน
ใช่ค่ะ
เออ
เราจะได้ไม่ต้องมานั่งทนเนาะหรือรู้สึกว่า
อืม
ต้องต้องรอเก็บตังค์ก่อนอันนี้เป็นสิทธินะคะใช่สิทธิสวัสดิการ
ใช่ใช่แต่อันนี้ก็เป็น ช้อยส์ เป็นทางเลือกให้สำหรับคนพิการ
ทางเลือก ใช่
ที่ ที่เพิ่มเติมขึ้นมานอกจากประกันสังคม
ค่ะ อืม
แล้วแต่ว่าในสิทธิ์เดิมมันยังมีอยู่นะคะ แอมประกันสังคมมาอย่างเช่นเงินที่เราสะสมมานะ
ใช่ประกันสังคมยังอยู่
อะไรเงี้ย
เนาะเงินชราภาพบางคนรอ่ว่าถ้าเกิดเกษียณแล้วอ่ะเราจะได้เงินออมได้ในส่วนตรงนั้นกลับมาเท่าไหร่ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ
ใช ยังอยู่เหมือนเดิม
แต่เราได้เรื่องของการรักษาพยาบาลเพิ่มเติมเข้ามาเนาะ
ใช่ ใช่
อืม
แต่ก็ทราบว่าอย่างแตมเนี่ยก็มีประสบการณ์ในเรื่องของบัตรทอง แต่ไม่ใช่ของส่วนตัว เล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
อืมแลกเปลี่ยนให้ฟัง
เออ
ครับประสบการณ์ของผมตั้งแต่ตอนที่ยังเด็กนะครับผมใช้สิทธิ์บัตรทองครับไปตามโรงพยาบาลรัฐครับค่าค่าใช้จ่ายฟรีครับแล้วก็ซึ่งปัจจุบันเนี้ยเปลี่ยนมาเป็นประกันสังคมแล้วครับผมรู้สึกว่าระหว่างประกันสังคมตอนนี้กับเมื่อก่อนนะครับพ่อแม่เนี่ยใช้สิทธิ์บัตรทองครับเวลาไปรักษาที่โรงพยาบาลเนี่ยก็คือไปรักษาได้แต่ผมเนี่ยก็คือต้องตามสิทธิ์ประกันสังคมครับแต่ของพ่อแม่เนี่ยก็คือสิทธิ์บัตรทองก็คือไปโรงพยาบาลที่เดิมเลยครับเวลาป่วยเนี่ยการเดินทางค่อนข้างลำบากอยากจะให้โรงพยาบาลรักษาเนี่ยอยู่ใกล้ๆบ้านก็เลยก็เลยค่อนข้างลำบากครับผมยังไม่แน่ใจว่าระหว่างคนหูหนวกกับคนหูดีตอนเนี้ยจะเป็นจะเป็นอย่างที่ผมแจ้งไปหรือเปล่าอะครับเรื่องการเดินทางการเลือกโรงพยาบาลเนี่ยแหละครับ
ของคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่ก็คือเป็นบัตรทอง
ค่ะ
เนอะ ซึ่งบัตรทองก็จะพื้นที่ไหนก็พื้นที่ใกล้ๆ
ใช่ครับ
พื้นที่นั้นใช
เคียงใช่ไหม เอ่อเขาเรียกปฐมภูมิใช่ไหมคะ
่ใช่ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ไม่แน่ใจว่า
ค่ะ
เอ่อ บ้านกับทางการออกบัตรเนี่ย มัน มันพื้นที่ใกล้เคียงกันหรือเปล่า เพราะว่าโดยปกติเนี่ยในส่วนของบัตรทองเขาก็จะพยายามที่จะให้อยู่ใกล้ๆเอ่อบ้านอยู่แล้ว
โซนอ่าค่ะ
เอ๋อโรงพยาบาลค่อนข้างไกลกับที่บ้านครับที่ใช้สิทธิ์เดิมนะครับเมื่อก่อนบ้านเก่าอ่ะอยู่ใกล้แต่ตอนนี้ย้ายมาอยู่บ้านใหม่แล้วทำให้การเดินทางค่อนข้างลำบากครับเพราะมันระยะทางค่อนข้างไกลครับเลยอยากจะเปลี่ยนตรงนี้ครับ
แต่จริงๆถ้าเกิดเปลี่ยนเปลี่ยนได้เนอะใช่ไหมบัตรทองแต่ว่ามันจะต้องไปอิงกับบ้านเลขที่ใช่ไหมบัตรประชาชน
ใช่ ใช่ค่ะอิงกับพื้นที่ แต่จริงๆตอนนี้เนี่ย สปสชเองอะค่ะ เขาก็มีนโยบายเรื่อง สามสิบ บาทรักษาทุกที่
อ่า
จริงๆเขา เขาก็พยายามพัฒนาเนาะ เพื่อที่จะตอบโจทย์เรื่องของสุขภาพให้กับประชาชนทุกๆคนนะคะ อันนี้อาจจะเป็นในอดีตเหมือนสมัยเรายังเด็กๆเราก็เป็นเนาะว่าแบบ
อ่า อ่า
เวลาเจ็บป่วยทีเราต้องไปโรงพยาบาลประจำจังหวัด
อื
อ่ะ ถ้าแบบว่าเล็กน้อยก็ต้องไปทุติยภูมิที่เขียนใน
ม
ในบัตรอะค่ะ ไปอะไรดี
อืม
รพสต อ่ะ อย่างเงี้ยค่ะที่อยู่ใกล้ๆบ้านแต่ถ้าเกิดว่ารพสตหรืออนามัยศูนย์สาธารณสุขรักษาไม่ได้ก็ต้องเอาใบส่งตัวต่ออย่างเงี้ยค่ะอืม
อนามัยอ่า
แต่ตอนเนี้ยเขาก็พยายามพัฒนาขึ้นเนอะแม้กระทั่งเรื่องของ
อืม
สามสิบ บาทรักษาทุกที่หรือสิทธิประโยชน์อื่นๆเยอะแยะมากมาย
อืม
ครับคิดว่าถ้าอยู่ใกล้ๆบ้านก็จะดี
ซึ่งซึ่งอย่างสามสิบบาทรักษาทุกที่เนี่ยวิธีสังเกตสถานที่ที่เขารับใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ของสปสชก็คือมีสติกเกอร์
สติกเกอร์ ใช่สติกเกอร์สามสิบบาท
เคยเคยทราบเรื่องนี้ไหม มันจะมีสติกเกอร์ตามหน่วยงานหก หกเอ่อหกหน่วยงานเนาะหกหน่วยงานที่รับบริการของสปสช
ค่ะ
ครับเห็นอยู่ครับ
อ่าเนี่ยแหละก็จะอำนวยความสะดวกอืม
เนาะ หกนวัตกรรมอืม แม้กระทั่งร้านขายยา
อ่า
อ่า ก็สามารถไปใช้บริการได้
ใช่ ใช่
นะคะ จากที่เราพูดคุยมาทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวเราไปฟังจากผู้เชี่ยวชาญกันดีกว่า ที่จะให้ข้อมูลข้อเท็จจริงเลยว่าที่เราพูดคุยกันเรื่องของสิทธิประกันสังคมที่เป็นสิทธิหลัก และสิทธิย่อยเรื่องของสิทธิบัตรทองคนพิการทเจ็ดสิบสี่เป็นอย่างไรนะคะ ก็ไปฟังจากผู้เชี่ยวชาญสปสชกันเลยค่ะ
จะได้อย่างชัดเจนครบถ้วน
ถ้าเราพูดถึงในสิทธิ์ของคนพิการทเจ็ดสี่นะคะ ท่านก็จะมองทั้งสองกองทุนเนาะว่าทั้งกองทุนประกันสังคมอ่าแล้วก็กองทุนของสปสช.พูดถึงกองทุนสปสช.ก่อน คนพิการของสปสช.เราอะค่ะ จริงๆก็เป็นสิทธิ์บัตรทองเหมือนคนทั่วๆไป เพียงแค่ว่าเราปรับรหัสสิทธิ์ย่อยให้เป็นรหัสคำว่าทเจ็ดสี่ เพราะว่าเวลาตรวจสอบสิทธิ์อ่ะอ๋อเราอ่ะทางสถานพยาบาล หรือว่าทางสายด่วนหนึ่งสามสามศูนย์เอง เวลาที่ท่านโทรมาสอบถาม จะได้ทราบว่าอ๋อกลุ่มท่านเนี้ยเป็นกลุ่มที่เป็นคนพิการ ทีเนี้ยสิทธิประโยชน์ในส่วนของบัตรทองเนี่ย ท่านก็ได้รับกายอุปกรณ์อะไรที่แพทย์สั่งและ แต่ว่าจะมีสิทธิพิเศษคือเข้ารับบริการโรงพยาบาลของรัฐได้ทั่วประเทศ โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีหนังสือส่งตัวจากสถานพยาบาลตามสิทธิ์ของท่าน อันนี้ในส่วนของบัตรทองนะคะ แต่ถ้าพูดถึง part ของประกันสังคม เวลาตรวจสอบสิทธิ์โดยปกติอ่ะ เราข้อมูลก็จะขึ้นว่าท่านเป็นสิทธิประกันสังคมแต่ถ้าเป็นคนพิการประกันสังคมแบบนี้ค่ะถ้าหากท่านมีการเลือกสิทธิ์นะคะก็ข้อข้อมูลที่ว่าท่านเลือกสิทธิ์เป็นบัตรทองด้วยอ่ะตรงเวลาตรวจสอบสิทธิ์จะขึ้นว่าผู้ประกันตนคนพิการอ่าจะมี จะมีคำคำนี้คำคำนี้ถ้าเราเห็นปุ๊บไม่ว่าสถานพยาบาลเห็นหรือสายด่วนหนึ่งสามสามศูนย์เห็นเนี่ยเวลาที่ท่านเข้ารับบริการท่านก็รับสิทธิประโยชน์กายอุปกรณ์ต่างๆเหมือนกับสิทธิบัตรทองหรือประกันสังคมเลยค่ะแล้วก็เข้ารับบริการโรงพยาบาลของรัฐได้ทุกแห่งด้วยนะคะเพียงแต่ว่าคำว่าผู้ประกันตนคนพิการจะบ่งบอกว่าอ๋อท่านยังส่งเงินประกันสังคมอยู่แล้วก็ยังมีสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมจากประกันสังคมให้อย่างเช่น การทดแทนการขาดรายได้หรือการชราภาพกรณีว่างงานแบบนี้ค่ะ คือคนคนพิการที่ มีประกันสังคมนะคะแล้วอยากจะแบบเอ๊ะเปลี่ยนเป็นสิทธิ์คนพิการของสิทธิ์สปสช.เราอะค่ะคือโดยปกติแล้วนะคะทางประกันสังคมจะมีการส่งข้อมูลของคนพิการมาแต่ถ้าท่านใดที่ยังไม่ได้แบบมีการส่งข้อมูลเข้ามาสามารถไปลงทะเบียนนะคะหรือเปลี่ยนแปลงสิทธิ์โดยแจ้งเรื่องกับทางสำนักงานประกันสังคมเขตพื้นที่หรือเขตจังหวัดได้ค่ะแล้วทางประกันสังคมนะคะจะส่งข้อมูลของท่านมายังสปสช.นะคะส่วนการลงทะเบียนหรือขอเปลี่ยนแปลงสิทธิ์คนพิการที่ว่าให้ติดต่อสำนักงานประกันสังคมเนี่ยสามารถติดต่อได้ปีละหนึ่งครั้งทุกวันที่สิบหกธันวาคมถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมของทุกปีนะคะจะมีให้ท่านเลือกลงทะเบียนหรือเปลี่ยนแปลงสิทธิ์ว่าเอะปีนี้จะเลือกเป็นสิทธิประกันสังคมดีหรือเลือกเป็นสิทธิ์ของบัตรทองของสปสช.ดีค่ะถ้าหากว่าท่านเลือกลงทะเบียนเปลี่ยนแปลงสิทธิ์เรียบร้อยแล้วเนี่ย ท่านก็จะมีสิทธิ์ คนพิการถ้าเป็นในส่วนของสิทธิ์บัตรทองสปสช.เอง ท่านสามารถไปเข้ารับบริการที่หน่วย หน่วยบริการของรัฐบาลได้ทุกแห่งทั่วประเทศเลยค่ะโดยยื่นบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ
ค่ะ แล้วเมื่อสักครู่เราก็ได้ฟังข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญกันแล้วนะคะคิดว่ามีประโยชน์ไหมกับตัวเรายังไงบ้าง
อืม
ค่ะ ก็สนใจที่อยากจะสมัคร สิทธิ์ย่อยตรงนี้ค่ะ ก็อยากจะไปใช้บริการรักษาที่โรงพยาบาลค่ะ
อืม ดีเนาะ
ใช
ที่สำคัญก็คือจะได้ไปประสานงานพูดคุยเรื่องของเครื่องช่วยฟังด้วย
่ อา ใช่
ค่ะ
ครับสำหรับผมนะครับ ก็สนใจครับที่จะเรื่องของ บริการเรื่องการทำฟันครับก็คิดคิดว่าอยากจะสมัครตรงนี้เหมือนกันครับ
เห็นไหมถ้าเกิดว่าเราได้รับทราบสิทธิ์เราเพิ่มเติมเนอะ
โอเค ค่ะ
ก็เลือกเอาตามสะดวกของแต่ละคน
อืมตามความเหมาะสมตามความต้องการจำเป็นของเรา
ซึ่งมัน ใช่ ซึ่งจริงๆคนพิการมีสิทธิ์ที่มันเพิ่มเติมขึ้นมา ก็อยากที่จะมาให้ข้อมูล
ค่ะ
แล้วแต่ละคนก็ไปเลือกเอา
ค่ะ
วันนี้พวกเราทั้งสี่คนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ โทรสายด่วน สปสช หนึ่งสามสามศูนย์ หรือสอบถามผ่านไลน์ สปสช ค่ะ เพียงแค่แอดไลน์ สปสช นะคะ แล้วพิมพ์ค้นหา ไลน์ ไอ ดี แอท เอ็น เอช เอส โอ ค่ะ